สวัสดีค่ะ พบกับดาวแล้วก็รายการสุขภาพดีมีแชร์นะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณหมอซังค่ะคุณผู้ชม เราจะมาพูดเรื่องของภูมิต้านทาน คุณหมอคะภูมิต้านทานคนเราเนี่ยทำไมถึงไม่เหมือนกัน บางคนก็คือป่วยง่าย บางคนนานๆถึงจะป่วยที แต่ละคนไม่เหมือนกันอาจารย์
ค่ะคุณดาวเรื่องนี้น่าสนใจมากนะคะคือเรื่องของภูมิต้านทานเนี่ยเป็นสิ่งที่พื้นฐานที่สุดของสิ่งมีชีวิตเลยก็ว่าได้ภูมิต้านทานเนี่ยเวลาเราคิดถึงเนี่ยเรามักจะคิดถึงว่าเป็นเรื่องของเม็ดเลือดขาวหรือการฆ่าเชื้อโรคแต่จริงๆแล้วเนี่ยภูมิต้านทานเนี่ยเริ่มตั้งแต่ผิวหนังเลยเยื่อบุหลอดลมลำไส้นะคะถ้าหากว่าเชื้อโรคหรือว่าสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันหลุดลอดเข้ากระแสเลือดเนี่ยนั่นคือหน้าที่ของเซลล์เม็ดเลือดขาวที่จะกำจัดสิ่งแปลกปลอมเนี่ยออกจากร่างกายดังนั้นเนี่ยพอเวลาร่างกายเนี่ยเราเจอเรื่องของมลภาวะนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม อืม
PM 2.5 นะคะเชื้อโรคต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันทำให้เรียกว่าเกิดเรียกว่า
เชื้อโรค ค่ะ
free radical หรือว่าอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ที่มันเข้าไปทำลายนะคะ DNA ของเรา
อืม อืม
และทำให้เกิดโรคต่างๆเกิดขึ้นการที่ภูมิต้านทานของเราจะอ่อนแอหรือแข็งแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับหนึ่งคือปัจจัยของตัวเราเอง
ค่ะ
หรือการได้รับสิ่งแปลกปลอมจากสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะมากน้อยแตกต่างกันค่ะ
อันนี้คือสาเหตุว่าแต่ละคนทำไมถึงเจ็บป่วยไม่เหมือนกันอาจารย์คะทีนี้หลายคนมีความอยากจะรู้ว่าแล้วจะทำยังไงล่ะให้ภูมิต้านทานของฉันเนี่ยมีเยอะๆหรือเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
ค่ะ หมอมี 5 เคล็ดลับนะคะ 5 วิธีง่ายๆที่เรา
อืม ค่ะ
ทำได้เองเลยนะคะข้อที่ 1 เลยค่ะก็ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้ภูมิต้านทานเราอ่อนแอ
นั่นคือ
นั่นคือบุหรี่กับแอลกอฮอล์บุหรี่เนี่ยนอกจากมันทำให้เกิดสารพิษมากมายในร่างกายเราแล้วเนี่ยมันทำลายเยื่อบุหลอดลมอย่างที่หมอบอกไปว่าเยื่อบุหลอดลมมันป้องกันได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
พอมันทำลายสิ่งนี้มันทำให้ภูมิต้านทานเราต่ำลง
เชื้อโรคก็เข้าง่าย
เชื้อโรคก็เข้าง่ายหรือมีเซลล์ที่ผิดปกติเกิดขึ้นเช่นเรื่องของมะเร็งเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็เกิดได้ง่ายขึ้นแอลกอฮอล์เนี่ยพอดื่มได้นะคะแต่อย่าเยอะนะคะถึงบางคนเนี่ยกินทุกวันอันนี้ถือว่ามากเกินไป
อืม อ่าค่ะ ค่ะ
อันที่2คือนอนหลับให้เพียงพอ
อืม
เพราะการนอนหลับไม่เพียงพอเนี่ยจะทำให้ภูมิต้านทานเราอ่อนแอลงนอนหลับมีเคล็ดลับด้วยนะคะ
ยังไงอาจารย์
ไม่ใช่แค่นอนไปเราควรที่จะนอนก่อน5 ทุ่ม
ทำไมเราถึงต้องนอนก่อน5 ทุ่ม
เพราะว่าเวลาประมาณช่วงประมาณ4 ทุ่มนี่นะคะเป็นเวลาที่เรียกว่า
ค่ะ
growth hormone หรือว่าเรียกว่าเป็นฮอร์โมนที่ชะลอความแก่แล้วทำให้ภูมิต้านทานเราแข็งแรงนะคะดังนั้นเนี่ยการนอนดึกเนี่ยจะทำให้
อ่า
growth hormone เนี่ยมันไม่หลั่งมันทำให้ภูมิต้านทานเราต่ำลง
ค่ะ อันนี้คือเรื่องของการนอนอืมอืมอืม
ใช่ใช่ค่ะในเรื่องของการนอนการออกกำลังกายด้วยนะคะคุณดาว
ค่ะ บางคนนอนหลับยากทำยังไงอาจารย์
ออกกำลังกายค่ะ
เคล็ดลับ
ข้อ 3เลยออกกำลังกาย
ค่ะ
การออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้ร่างกายมีความยืดหยุ่นออกแล้วก็หัวใจทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ
ถัดไปคือเรื่องของความเครียดความเครียดทางจิตใจเนี่ยก็มีผลส่งผลต่อฮอร์โมนหลายๆชนิดในร่างกายเรา
อืม ความเครียดกับภูมิคุ้มกันก็สัมพันธ์กันด้วย
แน่นอนค่ะ
อืม
เราเครียดเราไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะเราจะเกิดเป็นหวัดได้ง่ายใช่ไหมคะ
จริงจริงด้วยอาจารย์จะเจ็บป่วยง่าย
อันนี้ ใช่ค่ะอันนี้เป็น4ข้อหลักๆเลยที่เราทำเองได้นะคะ
ค่ะ สี่ละค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราทำเองได้เลยนะคะ
ค่ะ
อันที่5เนี่ยค่ะเราอาจจะเลือกเนี่ยนะคะทานพวกผักผลไม้หลากสี เพราะแต่ละสีเนี่ยเขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่แตกต่างกันไป
ค่ะ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ยกตัวอย่างนะคะ เช่น elderberry เนี่ยมันมีสารสกัด sambucol
ค่ะ
นะคะผลการวิจัยเนี่ยเขาพบว่าไอ้เจ้า sambucol เนี่ยสามารถลดเวลาในการที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยเหลือเพียง 3-4 วัน
หมายถึงว่าแทนที่จะเป็นนานๆหรือรุนแรงก็ส
ก็สั้นลงั้
นลงอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยการรับสิ่งที่หลากหลายเนี่ยทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นสาหร่ายสไปรูเลนา
สาหร่ายที่หลายๆคนได้เคยได้ยินค่ะ
ใช่ค่ะสามารถที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของทั้งไวรัสเริม
อืม
ไวรัสไข้หวัดใหญ่นะคะไวรัสหัดเยอรมัน
ค่ะ
ไฟโตไซยานินวิตามิน B12 ธาตุเหล็กก็ไปช่วยส่งเสริมภูมิต้านทานให้ทำงานร่วมกันได้อย่างดีขึ้นอีกด้วยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของสารสกัดที่อาจจะเข้ามาช่วยค่ะ
ค่ะ อันนี้อาจารย์เล่าให้เห็นภาพเลยนะคะคุณผู้ชม5สิ่งที่ทำถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ดีขึ้นง่ายๆทุกคนสามารถทำได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอซังด้วยนะคะมาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ง่ายๆ สวัสดีค่ะ
และนี่คือคำถามท้ายคลิปประจำวันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ตอบถูกรับไปเลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเซเลนูจาก Powershot ถ้าคุณผู้ชมชอบรายการสุขภาพดีมีแชร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ